สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้ก็ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง การยืนยันยอด
ค่ะ
จากธนาคารนะฮะ
ค่ะ
ก็คือวันนี้เรามีการสอนปิดบัญชีและออกงบการเงินกันนะฮะก็มีลูกค้าท่านหนึ่งมาถามเรื่องแบงก์การันตี ว่าจะรู้ได้ไงว่ามันมีแบงก์การันตีใช่ไหม
แบงก์การันตีบันทึกบัญชีไหม
แบงก์การันตีบันทึกบัญชีไหม
อือหือ
เราก็เลยเอาอันนี้มาให้ดูเราก็เลยอธิบายเรื่องแบงก์การันตีนิดนึงแล้วก็เลยเอาหนังสือยืนยันยอดเงินฝากธนาคารของบริษัทแห่งหนึ่งมาให้คุณดูกันนะฮะว่าหน้าที่ของผู้สอบบัญชีเนี่ยคือจะต้องยืนยันยอดเงินฝากธนาคาร การยืนยันยอดเงินฝากธนาคารไม่ได้แค่เพียงรู้ว่าลูกค้ารายนี้ของเราเนี่ยมีเงินฝากธนาคารเท่าไหร่แต่มันยังบอกถึงภาระหนี้สินของบริษัทลูกค้ารายนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะของธนาคารกรุงไทยนะฮะที่ผู้สอบบัญชีส่งหนังสือยืนยันยอด
ค่ะ อือหือ
ธนาคารมาให้ธนาคารแจ้งมาว่าลูกค้ารายนี้
ค่ะ
มีเงินฝากเท่าไหร่แล้วก็รู้ถึงผลพวงของ หนี้สินของบริษัทแห่งนี้ด้วยอ่ะอันนี้มันเป็นยังไงฮะช่วยอธิบายหน่อย
อือหือ ค่ะก็คือ ในการยืนยันยอดเนี่ยนะคะเราก็จะมีการยืนยันยอด เงินคงเหลือในธนาคารแล้วก็ยืนยันเรื่องพวกภาระหนี้สินด้วย
ครับ
นะคะให้ธนาคารยืนยันมาให้เราซึ่งตัวนี้เป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ
ตรงนี้ก็เรียนอันนี้คือผู้สอบบัญชี
เรียนผู้สอบบัญชี
ซึ่ง ธนาคารแจ้งมายังผู้สอบบัญชีตรงนี้ก็เป็นชื่อผู้สอบบัญชีนะเราก็ไฮไลท์ไว้ไม่ให้เห็นอ่ะ
ค่ะ อือหือ
แล้วไงฮะธนาคาร
ค่ะธนาคารขอเรียนให้ทราบว่าเพียงวันที่31ธันวาคม59ปรากฏในบัญชีของธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะคะสาขาที่อะไรเนี่ย ของบริษัทจุดๆๆมียอดเงินฝากดังนี้
ก็คือบริษัทที่ถูกตรวจสอบบัญชีนั่นเอง
ค่ะ
เขาก็จะบอกมา
ก็มีธนาคารกระแสรายวันนะคะตัวแรกมีเงินฝากอยู่ที่14 ล้าน
อันนี้ current ใช่ไหมกระแสรายวัน โอ้กิจการแห่งนี้นี่มีเงินฝากธนาคารตั้ง14ล้านนี่รวยนะ
current account
อ่ะ saving
แล้วก็มี saving ก็คือเงินฝากออมทรัพย์นะคะ944.10เนี่ยนะคะ
โอ้900 บาทเอง
แล้วก็มีดอกเบี้ยเท่าไหร่เขาก็บอกมา เพราะฉะนั้นก็ทำให้เรารู้นะคะว่าเงินฝากที่พนักงานบัญชีบันทึกบัญชีเอาไว้เนี่ยในกิจการเนี่ยนะคะมียอดเงินคงเหลือเท่าไหร่แล้วก็มีการทำกระทบยอดหรืองบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารแล้วมันตรงหรือเปล่า
ก็ออมทรัพย์กับกระแสเนี่ยนะ
อ่า ใช่ค่ะ
ทำงบกระทบยอดเงินฝากธนาคารนะ
ค่ะ และนอกจากยอดคงเหลือแล้วนะในช่วงที่หนึ่งเนี่ยก็มีช่วงที่สอง
ยอดนอกจากเงินฝากธนาคารแล้วมีช่วงที่ 2คืออะไร
ยอดคงเหลือ ช่วงที่สอง ช่วงที่สองก็คือหนี้สินอื่นของลูกค้าดังกล่าวข้างต้นณสิ้น วันเดียวกันก็คือวันที่31ธันวา59เขาก็บอกนะคะว่า มีตั๋วเงินก็คือตั๋ว
อ่า
R1 กับตั๋ว PN 1,200,000 บาทเนี่ยนะคะ
มีตั๋วเงิน
อยู่ด้วยซึ่งจะครบกำหนดในปี 60 เขาก็บอกวันที่มาด้วยนะคะวันที่ 6 เดือน 9 60
และอะไรอีกนะ
โดยเอาที่ดินเนี่ยไปเป็นหลักประกัน
เอาที่ดินไปเป็นประกันนะ
เอาโฉนดที่ดินเนี่ยนะไปเป็นหลักประกัน แล้วก็อัตราดอกเบี้ยของตั๋วเนี่ยนะคะก็คือตั๋ว PN กับตั๋ว R เขาบอกอัตราดอกเบี้ยมา
อืมแปลว่าอยู่ๆจะไป ออกตั๋วให้ธนาคารไม่มีอะไรมาค้ำประกันนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้
อันนี้มีโฉนดที่ดินมาค้ำประกันนะฮะ
ใช่ใช่ก็เหมือนการไปทำหนี้สินนะคะ
ไปสร้างหนี้ไว้เอาเงินมาใช้ก่อนและในอนาคตก็มีภาระหนี้สินต้องไปคืนให้กับธนาคารพร้อมดอกเบี้ย
ไปสร้างหนี้ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นไอ้1,200,000 บาทเนี่ยนะคะ ก็จะต้องโชว์ในการบันทึกบัญชีคือโชว์เป็นยอดคงเหลือนะคะอาจารย์ว่าเป็นตั๋ว
เป็นตั๋วเงินจ่าย
เงินจ่ายเนี่ยในงบของเขาในงบทดลองอะนะคะ
อืม
ของลูกค้ารายนี้ต้องมี
ดังนั้นถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้บันทึกบัญชีเนี่ยเวลาเรา
ยืนยัน
ยืนยันยอดไปผู้สอบบัญชีจะรู้เลยว่ามีหนี้สินหรือไม่มีเนี่ยโกหกไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ต่อมานะคะในส่วนที่สาม
ต่อไป ส่วนที่สามเป็นอะไรฮะ
ส่วนที่สามเนี่ยก็ณ สิ้นวันเดียวกันก็คือวันที่31ธันวา59อีกนั่นแหละนะคะเขาบอกว่ามีการการันตี
ที่ลูกค้าถามวันนี้นะ
อ่าใช่ค่ะ
แบงก์การันตีเนี่ยคำว่าแบงก์การันตีคืออะไร
แบงก์ไปการันตีให้กับบริษัทนี้
แบงก์ก็คือธนาคารการันตีก็คือรับประกันรับรอง <laughs> แบงก์การันตีนะ
ค่ะ รับประกัน ค่ะ
แปลว่าธนาคารรับประกันว่า จะได้เงินแน่ๆลักษณะเป็นไง
ก็คือ ค่ะลักษณะของแบงก์การันตีก็คือธนาคารเป็นคนการันตีให้ยกตัวอย่างเช่นเจี๊ยบนะคะอยากได้เงินกับอาจารย์มานพ นะคะเจี๊ยบก็เลยไปร้องขอให้ธนาคารช่วยการันตีให้เจี๊ยบหน่อยแล้วเจี๊ยบก็จะเอาเอกสารการการันตีนี้ไปมอบให้กับอาจารย์มานพว่าเนี่ยฉันมี เงินเก็บอยู่ที่ธนาคารนะคุณเอาอันเนี้ยไปเป็นหลักประกันแทนแล้วขอเงินที่ฉันจะได้คืนมา
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นเงินประกันผลงาน
อืม
เงินประกันผลงานเนี่ยเจี๊ยบจะได้อีก5 ปี
อ่ะ ผมจ้างให้คุณทำงาน
อือหือ
ช่วงที่ผมจ่ายเงินค่าจ้างให้คุณทำงานเส้นสร้างตึกของ Yellow เนี่ย ผมจะจ่ายเงินให้คุณเป็นงวดๆเนี่ยผมจะหักเงินเก็บไว้เรียกว่าเงินประกันผลงาน
ค่ะ
แล้วผมก็เมื่องานเสร็จแล้วผมใช้อาคารไปแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่ไว้ใจว่าอาคารนี้มันจะพังหรือเปล่าถ้ามันพังเนี่ยผมจะเอาเงินตรงนี้มาซ่อม
อือหือ
เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่เก็บเงินประกันไว้เลยเนี่ย จบกันคุณได้เงินผมไปแล้วแล้วผมใช้อาคารและอาคารพังทันทีเนี่ยผมก็ไม่รู้จะเรียกร้องกับใคร
ค่ะ
ดังนั้นผมก็เลยบอกว่าเก็บเงินประกันนี้ไว้5 ปีถ้าอาคารไม่พังไม่อะไรจะคืนเงินให้
ก็ตามสัญญากันว่าจะเก็บไว้กี่ปีเพราะฉะนั้นเมื่อครบ5
อืม
ปีเงินที่อาจารย์มานพเนี่ยหักเจี๊ยบเอาไว้เนี่ยจะเจี๊ยบจะเอาได้คืน
อืม
นะคะแต่คราวนี้เจี๊ยบก็บอกเฮ้ยเงินเนี่ยมันอยากได้มาใช้ก่อนน่ะ
มันนานอ่ะ
มันนาน5 ปีก็เลยไปขอให้แบงค์ช่วยการันตีให้หน่อยโดยการที่เจี๊ยบเนี่ยนะคะเอาไปทำภาระหนี้สินกับแบงค์เอาเอกสารไปยื่นกับแบงค์เนี่ยนะคะให้แบงค์ช่วยการันตีให้เจี๊ยบหน่อยว่าเจี๊ยบมีเงินอยู่ในนี้นะ แล้วก็เอาเอกสารนี้เนี่ยไปให้กับอาจารย์มานพ แล้วให้อาจารย์มานพยึดหลักตัวนี้เอาไว้แทน
อืม
แล้วเจี๊ยบก็เอาเงิน10ล้านที่เป็นเงินของเจี๊ยบเนี่ยนะ
10 ล้านอ่ะสมมติ10 ล้าน
สมมติเงินประกันผลงาน10ล้าน เอามาใช้ก่อน
อืม
นะคะประมาณนี้ถ้าเกิดมันเสียหายในระหว่างนี้ให้อาจารย์มานพเอาเงินในแบงก์การันตีนี้ไปใช้เลยและธนาคารก็จะคิดดอกเมื่ออาจารย์มานพเอาแบงก์เอาเงินไป
อืม
เนี่ยแต่ว่าการที่เป็นแบงก์การันตีนี้เนี่ยนะคะมันแค่เป็นการประมาณการเท่านั้นเองยังไม่ได้เกิดหนี้สินขึ้นจริงๆ
ไม่ได้เกิดหนี้สินขึ้นระหว่างธนาคารกับคุณ
กับเจี๊ยบเพราะว่าอาจารย์มานพยังไม่ได้มาเอาเงินไปไง
เออ อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์มานพไปเอาเงินไปเนี่ยในแบงก์เนี้ย ตัวนั้นถึงจะเกิดหนี้สินที่เจี๊ยบต้องชำระให้ธนาคารแต่ณตอนนี้เนี่ยแค่เพียงว่าธนาคารมาการันตีให้เฉยยังไม่ได้เกิดภาระหนี้สิน
อืม อืม
เขาก็จะบอกมาว่ามีอยู่เท่าไหร่นะคะ
อืม
โดยภาพรวมแล้วก็ประมาณ40ล้าน
อ่ะคุณกำลังจะบอกว่าหัวข้อที่สอง ต้องรับรู้เป็นหนี้สิน
ต้องรับรู้เป็นหนี้สิน
นะแต่หัวข้อที่สามเนี่ย
เป็นแค่ภาระผูกพันเฉยๆ
เป็นแค่ภาระผูกพันก็บันทึกความทรงจำเอาไว้
ก็คือไปเปิดหมายเหตุประกอบงบการเงินเพราะฉะนั้นผู้สอบบัญชีก็จะไปเปิดหมายเหตุประกอบงบการเงินว่ามีแบงก์การันตีอยู่เท่าไหร่
เออแต่
ที่เป็นหนี้สินเนี่ยนะคะ
ไม่บันทึกบัญชีแล้วอันนี้
ค่ะส่วนหัวข้อที่4 Letter of Credit เนี่ยก็ไม่มีนะคะส่วนบัญชีอื่นๆก็ไม่มี
อืม หมดละ
อันนี้คือหนังสือยืนยันยอดเงินฝากธนาคารที่เราจะต้องมาเช็คนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างในนี้
อืม
ค่ะ
คือยืนยันไปก็ได้กลับมาทั้งสินทรัพย์ และหนี้สินด้วยเป็นภาระผูกพันในอนาคตด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้สอบบัญชีนี้เราเอาหนังสือยืนยันยอดเงินฝากธนาคารมาให้ดูของจริงนะคะแต่เราก็จะมีการ
อืม
ไฮไลท์ออกแล้วเพื่อไม่ให้กระทบ
ไม่ให้กระทบอะไร
ต่อ ลูกค้านี่ฮะ
คนที่เกี่ยวข้องคนที่เกี่ยวข้องนะฮะ
คนที่เกี่ยวข้อง
อันนี้ในไอ้หนังสือยืนยันยอดเงินฝากธนาคารมันมีลำดับไหมว่าจะต้องส่งไปเมื่อไหร่แล้วเขาจะส่งกลับคืนมาเมื่อไหร่อายุ
มีค่ะมีก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณไม่ต่ำกว่า7วัน
ส่งไปให้ธนาคารแล้ว
หลังจากส่งไปให้แล้วแล้วธนาคารรับแล้วเนี่ยธนาคารจะตอบกลับมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว7วันขึ้นไป
7 วันขึ้นไปอ่าโอเค
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
นะคะขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยนะคะถ้าเกิดผู้ประกอบการดูคลิปนี้นะ
อืม
ก็คือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะมีการยืนยันยอดเงินฝากธนาคารเนี่ยนะคะก็ควรที่จะแบบว่ายืนยันโดยเร็วเพราะว่าถ้าเกิดวันที่ในหนังสือยืนยันยอดเงินฝากธนาคารมันมาช้าผู้สอบจะออกหน้ารายงานเนี่ยไม่ค่อยได้ไม่ได้
อืม อืม อืมโอเค
ค่ะ
ครับก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ
ค่ะ